ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วพิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กวางด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอไพ่มาก่อนหนึ่งใบค่ะอ่ะ ใบแรกค่ะ เป็นไพ่เก้าไม้นะคะ อ่า ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีปัญหาเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะคะ เอ่อ หรือไม่ก็อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้ว แต่ว่ายังคาราคาซังกันอยู่นะคะ อืม นะ อาจจะกลับมาคุยกันโดยที่ไม่ได้มีสถานะก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ Queen of Wands ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ อืม สองใบนี้นะคะ กวางคิดว่าในช่วงระยะเวลาเนี้ยค่ะ ใครสักคนหนึ่งที่ทุ่มเทให้กับเรื่องของการงานนะคะ จนไม่มีเวลาให้กันและกันนะคะ ไม่มี มีเวลาพูดคุยกัน ไม่มีเวลาเอาใจใส่กันนะคะ ไม่ค่อยโรแมนติกกันเท่าไหร่ว่างั้นเนาะ นะ อืม ต่อมาค่ะ อ่า มีไพ่ห้าเหรียญนะคะ อืม แล้วก็ไพ่สองถ้วยนะคะ เอ่อ มีไพ่สองถ้วยขึ้นมา มันเป็นไพ่ของความรู้สึกแหละค่ะ กวางคิดว่าคุณสองคนนะ ถึงแม้จะมีปัญหาอะไรกันมากมายนะคะ แต่ก็ยังมีความรักให้แก่กันอยู่นะคะ พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ผลักดันความรักไปข้างหน้านะคะ แต่บางครั้งบางคราค่ะ เราก็อาจจะรู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวก็ได้ค่ะ เพราะมีไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาเนาะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกได้ว่าเหมือนเราเนี่ยกำลังไล่ตามความรักอยู่ นะคะ อืม อาจจะเป็นเพราะว่าเขาติดงานก็ได้ มี แอคทิวิตี้ เยอะแยะมากมาย ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรานะ แล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนเรากำลังเรียกร้องความสนใจ หรือว่าขอความรักจากเขา หรือว่าให้เขาสนใจเราแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่น คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องโทรหาเขาก่อน อืม นะคะ เอ่อ แล้วเขาก็อาจจะน้อยครั้งที่จะโทรหาเราก่อนนะคะ หรือไม่คุณอาจจะเป็นคนที่เอ่ยปากว่าอยากจะไปไหนด้วยกัน อยากจะใช้เวลาด้วย ด้วยกัน หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็อาจจะไม่ค่อยเอ่ยปากในเรื่องเหล่านี้ก็เป็นไปได้นะคะ อืม อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ มีไพ่ Justice ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะ กวางคิดว่าตัวคุณเองอ่ะ ก็ทุ่มเทกับความรักครั้งนี้พอสมควรเลยนะคะนะ นี่นะ ทุ่มเทมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ สี่ถ้วยค่ะ นะคะ แล้วก็ เจ็ดถ้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ นะ หรืออย่างที่วางบอกในช่วงแรกค่ะ ว่าคือเลิกลากันไปแล้ว แต่ว่ายังอยู่ในชีวิตของกันและกัน ทำเหมือนแฟนกัน แต่ว่าไม่ได้มีสถานะนะ มันก็ดูแล้วอีลุงตุงนางมากๆนะคะ นะ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ อืม ต่อมาค่ะ มีไพ่แปดดาบค่ะ บางคนน่ะรู้แล้วเนาะ รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูแล้วไม่จริงจัง เอ่อ หรือว่ามันไม่ตรงตามที่ใจเราต้องการนะคะ เอ่อ แต่ตัวเราเนี่ย ก็ เหมือนไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะกลัวว่า พอเริ่มต้นใหม่เนี่ยอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่แย่กว่าเดิมนะคะ นะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราเนี่ยยังยึดติดอยู่กับเขาอยู่ ยังรักเขาอยู่ เห็นไหม มันมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาค่ะ มันมีทั้งความรัก มันมีทั้งความผูกพันค่ะ นะ ก็เลยรู้สึกว่า อืม ถึงแม้จะมีอุปสรรคอะไรมาก็แล้วแต่ ก็อยากที่จะลองอดทนไปอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง เหมือนคุณท่องเอาไว้ในใจอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาว่าอีกนิดนึง อีกนิดนึง อยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ นะ อืม ไพ่แปดดาบเนี่ยมันแสดงถึงสถานการณ์ที่ค่อนข้างอึดอัด กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ เอ่อ เขาอาจจะนำพาปัญหามาให้คุณอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะ มาให้คุณแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาให้คุณคิดเยอะคิดมาก อืม แต่ว่าตัวคุณเนี่ยค่ะก็ไม่สามารถที่จะไปจากเขาได้ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ารักนั่นแหละค่ะ มันไม่ได้มีอะไรมากมาย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเนาะ นะ ก็เพราะว่ารักนั่นแหละนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ สองไม้ค่ะ อืม ความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่ะ ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่เนี่ย มันเหมือนกับ ค่อยๆห่างกันออกไปอะ อืม นะ คุณก็รู้สึก คุณน่าจะรู้สึกได้ค่ะว่าเหมือนความสัมพันธ์มันค่อยๆห่างออกไป ความรู้สึกอะไรแบบนี้ค่อยๆห่างออกไปด้วยนะคะ อืม ดังนั้นน่ะค่ะ ต้องหากิจกรรมทำร่วมกันเยอะๆนะคะ นะ เพื่อที่จะเพิ่มพูนความรู้สึก อืม นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางก็ได้นะคะนะ หรืออาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้ค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ กวางขอถามคำถามกับไพ่เพิ่มเติมนะคะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะจะกลับมาดีเหมือนเดิมไหมนะคะ หรือว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ ไพ่อัศวินถือไม้ค่ะ แล้วก็ สามไม้ค่ะ The Fool ค่ะ อ่า แล้วก็ตามด้วยเด็กถือเหรียญค่ะ อืม ก็ขออีกหนึ่งใบแล้วกันเนาะ อ่ะ ตามด้วยเจ็ดไม้ค่ะ ไพ่ใต้สำรับคือนะ ไพ่เดทนะ เอ่อ ถ้าถามว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะดีขึ้นได้ไหม กวางคิดว่ามันก็ยังคงอยู่ในรูปแบบนี้แหละค่ะ ก็ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ สิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือตัวเราอาจจะไม่ต้องไปโฟกัสที่เขามากนักเนาะ นะ เอาเวลาที่เราไปโฟกัสกับเขาเนี่ยมา เอ่อ ใส่ใจตัวเอง พัฒนาตัวเอง เยียวยาจิตใจตัวเอง ไอ้สิ่งที่กวางบอกให้โฟกัสเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องเลิกลากันนะ ไม่ใช่นะ เออ ยังคงมีเขาอยู่นั่นแหละ เออ ยังคงมีเขาอยู่ในชีวิตนั่นแหละ ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะเดินออกไป ก็ยังมีเขาอยู่ในชีวิต แต่ว่า เราไม่ต้องคิดถึงเขามากนะ เอาใจเนี่ย เรามาไว้ที่ตัวเราเอง คิดถึงตัวเราเองบ้าง ณ ตอนนี้เราต้องการอะไร ณ ตอนนี้ เรารู้สึกยังไง อยู่ตรงไหนเอ่ยที่เราสบายใจ ไปช้อปปิ้งไหมวันนี้ วันนี้ไปหาอะไรดีๆทานไหม เออ อะไรแบบนี้นะคะ นะ ใส่ใจเพื่อตัวเองบ้างนะคะ ทำเพื่อตัวเองบ้าง อืม ดังนั้นน่ะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เมื่อมีความรีแลกซ์มากขึ้นนะคะ นะ เมื่อเราใส่ใจตัวเอง รีแลกซ์มากขึ้น กวางคิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะกลับมาดีขึ้นได้นะ อืม นะ เออ กลับมาดีขึ้นได้นะคะ อืม แต่ถามว่ามันเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยแหละ นะ เพราะว่ามันก็อาจจะมีปัญหาเดิมๆอยู่ตรงนั้นอยู่ นะคะ อืม ขอดูหน่อยค่ะ แล้วเราจะแก้ปัญหายังไง ถ้ามันมีปัญหาเดิมๆซ้ำๆเนาะ อ๋อ อ่ะ มาดูอย่างนี้ Temperance ค่ะ ใบเดียวเลย Temperance คือการปรับตัวค่ะ การปรับเปลี่ยน ถ้าเขาปรับไม่ได้เราก็ปรับ อืม ถ้าเขาปรับไม่ได้ก็ไม่ต้องแคร์ ก็ปรับแค่ตัวเราเอง พยายามพาตัวเรานั้นไปอยู่ในที่ดีๆนะคะ อยู่ในมูดที่ดีๆ อยู่ใน vibe ที่ดีๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม นะ หรือออกเดินทางบ้าง ทำความรู้จักผู้คนบ้างนะคะ มันก็จะทำให้คุณรีแลกซ์ได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ อืม อ่ะ คือความสัมพันธ์เนี่ยมันจำเป็นจะต้องปรับทั้งสองคนเนอะมันจะปรับคนใดคนหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมเออ นะบางทีก็ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเขามีอะไรที่ ไม่ค่อยโอเคกับเราเราก็อาจจะต้องบอกเขาไปตรงๆว่าเออเธอเป็นแบบนี้นะ เธอปรับได้ไหม อืมฉันธาตุดินฉันยังปรับได้เลยอย่างเงี้ยใช่ไหม เพราะว่าชาวธาตุดินเนี่ยส่วนใหญ่เอ่อจะเป็นคนที่ไม่ค่อยปรับเนาะจะแบบว่ามีความมั่นคงแบบ stable ไปเรื่อยๆนะคะนะไม่ค่อยปรับเปลี่ยนอะไรใช้ของอะไรก็ใช้เดิมๆใช่ไหมคะยี่ห้อไหนก็ชอบก็คือจะใช้ยี่ห้อนั้นไปเลยใช่ไหมอ่าอันนี้ก็นะคะอืม มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ personality เนาะ ของแต่ละราศีนะคะอืมแต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะ ไม่ทั้งหมดนะเพราะว่า เอ่ออย่างที่วังกวางน่าจะเคยพูดหลายๆคลิปนะว่าคนเราเนี่ยมีสี่ธาตุอยู่ในตัวเองนะ เออมีสี่ธาตุอยู่ในตัวเองบางคนก็อาจจะแบบธาตุดินเด่นเลยเด่นมากนะบางคนก็อาจจะธาตุดินแล้วก็มีธาตุน้ำด้วยก็คือพลังงานพอๆกันอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบ อารมณ์อร่วยอะไรอย่างงี้เออนะคะอืม อันนี้ก็ต้องมาดูดวงกับกวางนะเออจะได้รู้ได้ทราบกัน ว่าขอดูหน่อยค่ะว่าณตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้างค่ะเออ thinking นะคะอ่า มีไพ่เด็กถือถ้วยนะคะสิบดาบค่ะอืม เขารู้ว่าคุณเจ็บช้ำมากๆเลยนะสิบดาบอะ เขารู้ว่าคุณเจ็บช้ำมากๆเลยนะคะแต่ว่าคุณก็ยังยืนหยัดเพื่อเขาอืมคนคนนี้เขาก็รู้อะไรหลายๆอย่างเนาะแต่ก็ไม่ยอมปรับตัวให้เข้ากับเรานะคะ ก็ไม่ค่อยยอมเราเท่าเท่าไหร่หรือว่าคุณอาจจะคุยกับ ชาวธาตุดินด้วยกันเองอ่ะก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะณตอนนี้ค่ะเขารู้ว่าตัวคุณนั้นนะคะ ระแวงเขานะ เออระแวงเขา เอ่อรู้สึกว่าอาจจะหวาดกลัวแค่เออหวาดกลัวว่าเขาอารมณ์ของเขาไม่คงที่หรืออะไรแบบนี้นะคะอืม นะ เอ่อสิ่งที่เขาคิดกับคุณก็คือเขาก็ยังรู้สึกว่าอยากขอโทษนะ ไพ่ Page of Cups เนี่ย ถ้าตามตำราฝรั่งเนาะเออก็จะหมายถึงการ say sorry อ่าเป็น message ที่บอกมาว่าอยากจะขอโทษจ้ะอืมนะ นะบางคนก็อาจจะรู้สึกในใจว่าขอโทษแต่ never say sorry ออกมานะก็ไม่เคยพูดออกมาก็เป็นไปได้นะคะนะอ่ะเป็นว่าณตอนนี้เขา รู้สึกผิดมากๆแล้วนะคะมาขอดูความรู้สึกหน่อยแล้วกันเนาะอ่า เมื่อกี้ thinking ไปแล้วนะคะอันนี้ feeling นะ สองเหรียญนะคะอืม emperor ค่ะ อืม King of Wands ค่ะ แล้วก็ หกไม้ค่ะ ถ้าถามว่ารักไหมนะคะ อืม ไพ่มันยังไม่ ไม่ได้ confirm มากนักว่ารักหรืออะไรแบบนี้นะคะ นะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆละกัน ความรู้สึกดีๆที่ เอ่อ อยากที่จะมีคุณอยู่ คุณคือความสดใสในชีวิตของเขา นี่คือไพ่ The Sun นะคะ คุณคือความสดใสในชีวิตของเขา ฝ่าฟันอะไร อุปสรรคอะไรมาเยอะแยะเลยนะคะ นะ อืม ไม่อยากที่จะเสียคุณไป อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต อย่างคนที่แบบเลิกลากันไปแล้วอะ แทนที่จะเลิกกันไปเนาะ ไม่ ก็ยังดึงคุณเข้ามาอยู่ในชีวิตอยู่นะคะ อืม ไม่อยากเสียคุณไป ยิ่งถ้าเกิดคุณเนี่ยไปเจอใครใหม่ นะคะ เขายิ่งจะโผล่หน้ามาเลยค่ะ นะ ยิ่งจะโผล่หน้ามาเลย เนี่ย ไพ่ Emperor ยอมไม่ได้ค่ะ ยอมไม่ได้ อ่า ยอมไม่ได้ให้คนอื่นเข้ามาหาคุณ ป๊าโธ เอ่อ เดี๋ยวกวางขอไพ่ข้อความก่อนนะคะ ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะคะ พูดไปต่อยหอยเลย อ่ะ มา มาดูกันค่ะ มาดูกัน อ่า ไพ่ข้อความนะคะ ข้อความในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ อืม อืม เขาเนี่ยห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้หรอก เออ ห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้หรอก ที่จะรักคุณ นะคะ ที่จะรักคุณ แต่ณตอนนี้มันเหมือนชีวิตเขาอะมันจะต้องโฟกัสในเรื่องของ หน้าที่การงาน ในเรื่องของเงิน มันก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณมากนัก หรือว่าบางทีคุณอาจจะมีฐานะที่ดีกว่าเขาก็ได้ พอคุณมีฐานะที่ดีกว่าเขาเนี่ย เขาก็อาจจะต้องกระเสือกกระสนเพื่อที่จะให้ทัดเทียมกับคุณ อืม นะคะ เพื่อความสัมพันธ์ที่ระยะยาวอะไรแบบนี้นะคะ อืม เขาเป็นคนที่ friendly นะ คนคนนี้ คนที่คุณคุยอยู่อะ friendly นะ เออ แต่ไม่รู้ friendly มีขอบเขตหรือเปล่านะ อืม คำ คำว่า friendly มันก็จำเป็นต้องมีขอบเขตเนอะ ไม่ใช่แบบ คุยไปเรื่อย <laughs> เออ เขาเนี่ยมักจะเรียกร้องความสนใจจากคุณเป็นบางครั้ง ใช่หรือเปล่าเอ่ย อืม คนคนนี้นะคะ ชอบเรียกร้องความสนใจค่ะ เนี่ย เออ อาจจะมีเวของเขาอะ กวางก็ไม่รู้ว่าเวไหนแล้วกันนะคะ เอ่อ แล้วก็ไพ่นางฟ้าอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ อืม อืม เอ่อ ถ้า คุณรอคนเก่าๆนะคะ กวางคิดว่า มีโอกาสที่จะกลับมาภายในแบบภายในเดือนนี้นะ ภายในเดือนนี้หรือได้มาพูดคุยหรือว่าความสัมพันธ์คุณจะกลับมาดีขึ้นได้เหมือนเดิมเนี่ย ก็นัดประมาณเดือนหนึ่งนะคะอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุดินนะคะในเดือนสิงหาคมค่ะ เอ่อใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กวางด้วยนะคะ เอ่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะนะส่วนใครที่อยากจะมาดูดวงส่วนตัวเนี่ยสิ่งที่กวางต้องการนะคะ ข้อมูลเนาะก็จะเป็นชื่อเล่นคุณแล้วก็ชื่อเล่นเขานะบางคนเนี่ย บางคนอาจจะแบบเพิ่งรู้จักกันใช่ไหมคะก็ยังไม่รู้ชื่อจริงนามสกุลจริงเป็นยังไงหรือวันเดือนปีเกิดพอไปถ้าไปถามเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะรู้สึกแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเอาชื่อที่คุณคุยกันนะคะเออมามาคุยกับกวางมาถามกวางได้นะคะวันนี้ว่าขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย